วิธีคิดแบบนี้ที่จะทำให้เขาหลงรักคุณหนักมากนะคะ LadyJu อยากจะบอกแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากให้เขาหลงรักคุณนะ สิ่งแรกคือทุกอย่างอะค่ะ มันจะต้องไปตามที่เป้าหมายของคุณต้องการนะ แล้วก็คุณจะต้องตั้งคำถามคีย์คือคุณจะต้องตั้งคำถามให้ฉลาดนะคะ ในการที่ถามตัวเองนะ ว่ายกตัวอย่างว่าฉันจะทำยังไงให้เขาหลงรักคุณให้ได้ คุณจะไปหาวิธีการสมองคุณจะไปหาวิธีการ แต่ถ้าคุณแค่คิดไปเองว่าเขาอาจจะไม่รักคุณ เขาอาจจะไม่ไปเที่ยวกับคุณก็ได้ เขาอาจจะปฏิเสธคุณก็ได้ นั่นมันคือคุณใช้ความกลัวในการนำทางนะคะ คุณจะต้องกล้าเนาะ แล้วก็จะต้องหาวิธีคิดนะว่าฉันจะทำยังไงให้ฉันได้เป้าหมายตรงนั้น ฉันจะทำยังไงให้เขาไปดินเนอร์กับฉัน ฉันจะทำยังไงให้เขาไปเที่ยวกับฉัน ไป ฉลองปีใหม่กับฉันนะคะ แต่ถ้าคุณนะชอบจะมามโนไปเองว่าเนี่ยเขาคงจะไม่ไปเที่ยวปีใหม่กับฉันหรอก สมองมันจะปิดตายเลยค่ะ แต่ถ้าคุณรู้จักคิดนะ คิดว่ามันจะหาวิธีการยังไงนะคะ สมองอ่ะมันจะเที่ยวไปหาวิธีการจริงๆเลยว่าเออฉันจะทำยังไงนะ ถ้าฉันใช้วิธีนี้ไม่ได้ผล ฉันอาจจะใช้วิธีอื่นนะคะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณสนุก เพราะมันจะไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการนะ ยกตัวอย่างเช่นอ่าถ้าเราอยากจะไปเขาดาวชวนเขาไปเขาดาวกับเรานะคะ เราอาจจะมีวิธีการนะคะ พาเออเนี่ยเขาดาวเนี่ยเราไปทานดินเนอร์กันแล้วเราไปเขาดาวกันไหม หรือเขาอาจอยากจะไปต่างจังหวัดนะคะ เราก็ลองหาวิธีการถูกต้องไหมคะ แล้วมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์อ่ะมันดีขึ้นด้วยนะคะอ่า LadyJu ก็ให้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าใครถูกใจก็กดติดตามไว้ได้เลย เพราะว่ามีสาระดีๆนะคะ แล้วก็เทคนิคดีๆนะในในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ